อ่ะ คุณทิศจะไปไหนคะ
อ๋อผมไป เรื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อยตอนนี้คุณทิศอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่เซบันครับแล้วเราก็มาดูของกันนะครับพาพี่น้องมา ครับมาเยี่ยมชมตลาดแล้วก็ เดินเมื่อยแล้วแล้วฝนก็ตกเราเลยนั่งรถ ที่เซบันก็จะมีบริการรถ
<laughs> นี่จะเป็น
ให้ลูกค้าด้วย
รถราง
ช่วงนี้ก็เป็นโซนสัตว์ลองดู
จะเป็นโซนสัตว์นะ สวยมาก แล้วก็มีของครบนะคะ ที่เซวันนะ แล้วก็ฝนตกก็ร้านบางร้านก็จะปิดนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็ทยอยเปิดบ้างแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นโซนสัตว์พวกอุปกรณ์ต่างๆของสัตว์เด้อ ใครผ่านก็เชิญแวะได้นะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน รับรองว่าคุณเดินไม่มีทางทั่วนะคะตลาดเซฟวัน นี่มีไปรษณีย์ด้วยนะ จะบอกให้ แล้วก็สมายเพชรช็อปจ้า นี่ร้านตัดผม แล้วก็จะเห็นรถรางสวนเรามานะคะ เป็นรถ shuttle bus นะคะ นี่ร้านทำผมอย่างหรูหราหมาเห่ามากค่ะ แต่ดูว่ารถรางจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะคะ จะมาที่โซนนี้นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ เขาบอกว่าเปิด4 ทุ่ม เอ้ย ขอโทษค่ะ เปิดบ่าย 2ถึงเที่ยงคืนนะคะ โอเค เราจะลงแล้วนะ ขอพระเจ้าอวยพรจ้า